คุณทำร้ายเด็กคนนี้ คุณทำร้ายเด็กคนนี้ สภาพดู
พี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์น
แฟง
เขาคิดถึงพี่เขา
คิดถึง
หิวนมจังเลยอ่ะ
ไอ้แฟง มาดิ
ครับเดี๋ยว
แฟงมาดิทำไม
โอ้อยากแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกัน
มาดิ คุณดูสภาพเด็กคนนี้สิครับ แฉไปเลยแฟรงก์เฟิร์ตจตุรพักตรบุญ
มาฮะ
ชื่อคุณยาวมาก
ครับหมอพ่อตั้งให้
ทำไมสภาพคุณถึงเป็นแบบนี้เขาบอกเขาเป็นพี่สาวที่แบบดูแลคุณดูแลทุก
ถ้าเป็นแฟรงก์เฟิร์ตจริงหรือเปล่าถ้าเป็นแฟรงก์เฟิร์ตจริงแฟรงก์เฟิร์ตเขาเต้นบี้ได้นะเต้นบี้อ่ะ
เต้นบี้ได้ไหม
โอ้โหสบายอยู่แล้ว
อ้าว
เพลงมา นี่ นี่ นี่มาแล้ว เดี๋ยว แมงวันเยอะ
ครับมัน
นี่
อะไรคะ
เขาจะพิสูจน์ได้ว่าพี่สาวอย่างคุณน่ะดูแลเขาไม่ดีเอาเรื่องแรกเลย เรื่อง
ครับแบบ
ขนมเอ้ยเดี๋ยวเรื่องหนังก่อนที่เขาเปิดอะไรให้ดู
ฮะ ครับเขาเปิดหนังให้ผมดูทั้งวี่ทั้งวันนะครับไม่ให้ผมทำอะไรเขาเปิดบังคับให้ผมดูแต่หนัง
เหรอแล้วทำให้เราอย่างนี้เลยเหรอ
ให้เป็นเทนโอ้โหมัน
แต่แฟรงก์เฟิร์ตก็นอกจากดูหนังแล้วก็ควรดูสารรูปตัวเองด้วยนะ
แล้ว
โศก
ไงเขาเปิดดูหนังเราไม่ให้เราทำอะไรเราเลยอ้วนขนาดนี้
เขาอ๋อที่อ้วนนะครับเอาที่อ้วนก็กินแต่ของเหลือครับผม
ไอ เขาบอกเขาทำขนม
กินของเหลือ อ้าวก็ของเหลือไม่มีใครกินที่บ้านผมก็กินแต่ของเหลือทุกวันเลยครับ
เหรอ
กินเลยอ้วน
อร่อยไหมอร่อยไหมแฟรงก์เฟิร์ตขนม
อร่อยไหมอร่อยไหม
โอ้นี่ยกนิ้วเลยครับผม
ยกนิ้วด้วยอร่อย
อร่อย
รสชาติอย่างอมนิ้วโป้ง
ไปดูใกล้ๆดีกว่าว่ายังไงเดี๋ยวเล่นไกลอ่ะ
มา
คือเปิดหนังให้ดูแล้วให้ผมกินแต่ของเหลือ
อ๋อเลยอ้วนเลย
แต่ว่าพี่เฟิร์นดีซื้อของเล่นให้ผมเล่น
เป็นไง
จริงป่ะ
ซื้อรถบังคับ
โอ้เหรอ
ซื้อรถบังคับผม
ใช่
รถบังคับเลยเหรอ
เล่น รถบังคับ
อยากเห็นไปเอา
ผมมา
ซื้อรถบังคับมาไปบังคับมา
นี่มีรถบังคับ
เฮ้ย
โอ้โหรถบังคับคันใหญ่มากอ่ะ
รถบังคับครับรถบังคับ
ไหนลองเล่นดูซิที่ซื้อ
นี่ ไหนอ่ะไหน
ฮะ
ให้เนี่ย
รถบังคับอ่ะโอ้รีโมทไม่ต้องใช้ครับ
รีโมท
ใช้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเป็นรุ่นใหม่แล้วนี่ตัวใหม่ล่าสัตว์เลยครับผม
อ๋อเหรอ ล่าสุดนะ
ล่าสุด
อ๋อ
เป็นนายพรานหรือไงล่าสัตว์
ขอโทษทีครับผมครับตัวใหม่แล้วเอาหอยเล่นไหมครับเดี๋ยวผมบังคับให้
อ๋อ
อาหอยลองดูซิอาหอยลองดูซิ
เอาหอยเล่นไหมเดี๋ยวผมบังคับ
ทำยังไง
เล่นกับหลาน
ให้
ทำยังไง
หน่อย
หอยเล่นไหมผมบังคับให้ หอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้
เลี้ยวซ้ายอะหอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอะหอย
แฟรงก์
เดี๋ยว นี่มันก็ไม่เป็นรถอะไรนะ
รถบังคับ
อ๋อ
มันต้องบังคับมันนะมันเล่นไม่ได้เลี้ยวซ้ายขวาหอยขวาหอยเดินไปข้างหน้าไปข้างหน้าหอยไปข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
ไปข้างหน้าซ้าย
เดี๋ยว
ครับ
หมายถึงมึงบังคับกูเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผมต้องบังคับไม่บังคับเล่นไม่ได้ครับรถเนี้ย
นี่รถบังคับเหรอ
โอ้นี่รถบังคับครับ
ใช่
โอ้ยตายแล้วอยากมีใครอยากเล่นบ้างไหม
นี่รถบังคับเล็กน้อยนี่
แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยใครๆก็จะหอมอยากหอมแก้มเขานะ
เหรอ
จริงอ่ะ
ไอ้หอยลองหอมแก้มแฟรงก์เฟิร์ตหน่อยสิ ใครๆก็อยากหอมแก้ม
ใช่ใช่เพราะเด็กน่ารักเด็กน่ารักเนี่ย
ใช่ เอาหอยหอมแก้มแฟรงก์เฟิร์ต
1 2 3
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งหอมแก้มซ้ายแก้มขวา
อีกข้างหนึ่ง
น่ารัก
ขอไปอ้วกก่อนได้ไหม นอกจากเครื่องเล่นอันนี้
เครื่องเล่นนี้มันก็มีตัวต่อด้วยครับผมเล่นตัวต่อ
โหนี่ระดับแบบเด็กเล่นเลโก้เลยเหรอ
ตัวต่อพวกเลโก้อะไรเงี้ยมัน
ไปเอามา
โอ้ย
พัฒนา
พวกเลโก้ธรรมดาครับว่าจอกตัวต่อ
ธรรมดา
นี่เจ๋งกว่าเหรออย่าเอาแบบบังคับรถมาไม่เอา
เจ๋งกว่าครับ
โอ้มีรถบังคับแล้วยังมีตัวต่อด้วย
นะ อ๋อตัวต่อ
ครับผม พอดีวันนั้นไปหาซื้อผึ้งแล้วไม่มีครับ ไม่ตัวต่อ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้แฟรงก์ฟัน
ครับ
รายการเรามาถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
ครับผม
มาเดินไปแวะหาซื้อพึ่งไม่เจอ
นี่อะไรเนี่ย
แล้วนี่ตัวต่อครับแล้วก็มีผึ้งด้วยมีผึ้งด้วย
ไหนพึ่งหน้าตายังไง
นี่ครับมันกลัวแยกไม่ออกเขียนชื่อไว้
พึ่งอยู่ข้างบน
มันคล้ายกันมาก
ครับคล้ายกันมามันเหมือนกันมาต้องเขียนชื่อไว้
โอ้เหรอ
แฟรงก์เฟิร์ตเล่นยังไงครับเวลาแฟรงก์เฟิร์ตเล่นอะ
แฟรงก์เฟิร์ตเวลาเล่นตัวต่อเล่นไงครับ
แฟรงก์เฟิร์ตเล่นไงครับ
ตัวต่อก็เล่นแล้วมันก็จะบินบินไปเลย นี่
โอ้ยตายน่ารักจังเลย
น่ารักอ่ะ
อ๋อเนี่ยกำลังจะ
น่ารักอย่างนี้อ่ะหอยจุ๊บปา
เนื้อปาก
ก
ตัวต่อเขาหน่อย
แฟรงก์เฟิร์ตทำขนมเนี่ยเขาอร่อยไหมร้านที่เขา
พี่เฟิร์นทำขนมอร่อยไหม
ทำเบเกอรี่ทำเค้กทำขนมเขาชอบทำที่บ้านอยู่แล้วอ่ะกินอ่ะอร่อยไหม
เอาไหนพี่เฟิร์น อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับพ่อลงหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวทำไมกลัวอะไรพ่อลงนักหนา
อ๋อไม่เกี่ยวอ๋ออร่อยครับผมอร่อย
โอ
อร่อ้ย
เหรอ
ไม่อร่อยครับ
เราต้องมาแฉไอ้นี่มันจะยอมเขาทำไมล่ะเฮ้ย
อ๋อ
เอาฮาเฮฮา ชักชาอยู่ใหญ่ เอาฮ่าฮ่าให้ใครต่อใครหลายๆทั้งนั้นนะ เอาฮิฮิฮิจะดูให้ดีเขาลีลาดกันนะแฮะแฮะแฮะ
ลุกขึ้นมาเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ ลุกขึ้น อ๋อ
โอ้ขอโทษ
อ๋อ
ขอโทษน้องแฟรงก์เฟิร์ต
อ๋อเซียนเซียน
ลุกขึ้นมา
เสีย
เซียน
เซียน
เซียนตอนล่าง เซียนบาย
เซียน
ลุกขึ้นมาสิ
อ๋อ
ลุกขึ้นมาเร็ว
ลุกไม่ได้
ทำไมลุกไม่ได้
ติด แหละ
ขอโทษ
โอ้ย
โอ้ยเต้นจนผมร่วงเลยอ่ะ
ใส่ผมให้เปิดดีๆแป้งอะไรคะ
แป้งอะไรรู้ไหม แป้งมัน
เพราะว่า
ใครถือแล้วจะมัน
มาเลย
ตัว1 2 3
แป้งอยู่นี่
มันโดนผงแป้งนิดนึงกูก็เอา
อ๋อโดนผงแป้งนิดหน่อย
เอาหม้อไปไกลๆอาจารย์
ปวดหัวแล้ว
หยิบไปหยิบมา
ของดีนะแต่ตะเลดนะ
บุบหรือยัง
หัวเหรอ
หม้อนี่แหละ
อาจารย์รู้ไหมคะอาจารย์ทำแป้งเนี่ยแป้งแบบนี้มันเอาไว้มาร์กหน้าได้นะคะ
จริงเหรอ
แป้งเฟิร์ดมานี่เร็ว
เดี๋ยว
มาร์กหน้าเลยเหรอ
อาจารย์ผสมใหม่เลย
ได้ค่ะ
ใส่น้ำลงไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราใช้แป้งนี้ด้วย
1 ถึง 2 ส่วน
ใช่ค่ะแป้งเฟิร์ดมานี่ลูก
เปิดเร็ว
เสร็จแล้ว
ไม่น่ามาเกิดบ้านนี้เลย
นี่น้องเฟิร์ดผสมใหม่เลย
ค่ะเดี๋ยวเอานี่ชุบเลยดีกว่าค่ะ
ชุบเลยเสร็จแล้วส่วนผสมลงไปอีก
อันนี้
เพิ่มสีสัน
มันจะล้างยากหรือเปล่าครับ
นี่มาร์กหน้าเหรอฮะ
อาจารย์
ไม่เคยเชื่อเลยว่าแป้งพกทำขนมนี่มาร์กหน้าได้
อาจารย์น่ะไม่รู้อะไรหนูทำทุกวัน
เดี๋ยว
โอ้มันถึงขั้นหายใจไม่ได้ไปพักเลยนะครับ
ไอ้นี่ไหวไหมเนี่ย
บอกให้คนติดน้ำขึ้นมาด้วยได้ไหมครับ
นี่ไงอยู่บนโต๊ะนี่ไงไปล้างสิ
น้ำอยู่บนโต๊ะนี่
ไงแฟรงก์เฟิร์ตไปลูกไป
แล้วนี่ทิชชู่ก็มี ปึ๊บไปโอ้ดีดีดีแล้ว
โอ้มันเข้าตอนที่ปาดเหรอครับ
ยังไงอะยังไงอะเอาทำเองทำเองแล้วกัน
ทำเอง
แฟรงก์เฟิร์ตเป็นเด็กระเบียบเรียบร้อย
ยังไง
พ่อลงคอยสั่งสอนมาตลอด
ค่ะ
โอเคยังครับโอเคยังครับ
ยังไม่มีผ้าเช็ดใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์หาให้
จ้า
ลูก
ครับขอบคุณครับ
โอเคไหมครับ
โอ้โหดีขึ้นเยอะเลยครับ
ผู้ใหญ่ให้ของขอบคุณยัง
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
คุณผ้าเช็ดหน้า
ผ้าไหมแท้
โอ้ผ้าไหมแท้เลยเหรอครับ
นี่ไง
ผ้าไหมยืดได้
ยืดได้ด้วย
มีเม็ดบีดด้วยนะครับ
ไม่ใช่เม็ดบีด
เม็ดบีด
อาจารย์เองลูก
เหรอครับ
ผ้าชามัวด้วยนะ
ชามัวกูตามัวแล้วครับผม
หมีเปล่าเฟิร์ดหมีเปล่า
เฟิร์ด
เปิดแล้วตะกี้รองเท้าแตะรองเท้ากัดรองเท้าหูหนีบรองเท้าหูหนีบ
เฟิร์สแป้งเฟิร์ส
เอาละครับเอาละครับ
อย่าออกเสียงออกรายการไม่ดีมันดูไม่ดี
ไอ้ที่ออกเสียงนี้นวมมันแน่น
พริกเผ็ด
เอา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หนาวหนาวใช่ไหม
ปากเบิ้ลเลยเหรอ
หนาวนะครับสำหรับการชกในครั้งนี้นะครับ พิมเสนน้ำตาหมีแพนด้าเล่นโยคะครับมอบทองให้
มันยกมันยกขาขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
และจากหม้อน้ำพิมลาสุกินะฮะมอบทองให้
ได้หม้อยี่ห้ออะไรนะ
พิมลาสุกิ
ขออีกที
พิมลาสุกิ
เป็นหม้อน้ำ
หม้อน้ำ
ครับผม
หม้อน้ำรถ
ครับยี่ห้อ
ซิมลาสุกิ
เอ๊ะเอาละมาพร้อมต่อยแล้วฮะ
อ่ะชก
เอาละครับมุมน้ำเงินหลบซ้ายมุมแดงหลบขวาตอนนี้มุมแดงยับขวาฝ่ายน้ำเงินหลบฝ่ายน้ำเงินหลบซ้ายฝ่ายน้ำเงินหลบซ้าย
หมดยกหมดยกพิงเชือกหมดยกพิงเชือกโอ้โหพิงเชือกครับพิงเชือกครับนวดครับนวดครับมุมตามมุมนวดฮะโอ้โห
เข้าไปก่อน
ทำไมมันเข้าฝั่งนี้อะฮะเอาละครับไปอีกแล้วครับ
เริ่มยกสอง
เอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
มุมแดงยับโอ้โห
เอาละครับไปครับ
มุมแดงว่างมุมแดงขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมดยกที่สอง
หมดยกที่สองเข้ามุมเข้ามุม
หมดยกต้องเข้ามุม
ขอย้ายมุมบ้างได้ไหม
มุมแดงมันอยู่ฝั่งนู้นนี่มุมน้ำเงิน
เออเหรอ
เออ
อ่ะมาเอาก็ได้
ไม่ฝั่งนู้นมีเฮ้ย
อ๋อได้
เริ่มชกต่อมุมน้ำเงินว่าไงมุมน้ำเงินหลอกล่ออยู่มุมแดงจ้องหน้าไปกับพริบว่าไง
มายืนแต่ตรงนี้เนี่ย
มันเกะกะไง
เขาต่อยกันอยู่อะ
กรรมการก็ต้องอยู่ในเวที
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะตรงนู้นยืนอะ